เพจผู้แปล Fanta มังงะเมากาว สนับสนุนเพจผู้แปลได้นะครับ
เถ่าแก ฉันว่าเธอก็ปกติดีนะ ปกติบ้าอะไรล่ะ โอ๊ย เธอรู้หรือเปล่าว่าเยนั่นมาหาฉันทำไม เยนั่นอยากหาคนเลี้ยงดูแบบที่ไม่ต้องทำงาน อยู่บ้านสบายๆ มีข้าวให้กิน มีที่นอนให้ มีเงินให้ใช้ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วทำไมต้องไปเลี้ยงดูเธอด้วย ฉันไม่ใช่พ่อเธอซะหน่อย เจ้าอี ยี่หลวน ชุดนี้เหมือนจะเล็กไปหน่อยนะ เดี๋ยวไปหาซื้อชุดใหม่ให้ฉันด้วยนะ เอ๊ะ หุ่นดีจังเลย <sighs> ฮัลโหล นายถึงไหนแล้ว ทำไมยังไม่มาอีก ฉันรอนายตั้งนานแล้วนะ สรุปจะมาหรือไม่มา ไปไปไป ฉันกำลังออกไป 15 นาทีจะถึงแล้ว ไปเที่ยวกันที่ไหนเหรอ พาพี่ไปด้วยคนสิ นี่คุณ แต่ฉันขับรถไม่เป็นนะ ใบขับขี่ก็ไม่มีด้วย ขึ้นรถเถอะนา ฉันไม่ได้ให้เธอขับซะหน่อย ตอนนี้คุณคือฉันอยู่นะ นั่งแท็กซี่กันเถอะนะ มีเชอะ ความรักวัยรุ่นสมัยนี้มันยากจะเข้าใจจริงๆ ก๊อกก๊อก พวกเรามาที่อพาร์ตเมนต์โทรมๆแบบนี้ทำไมกันล่ะ เจ้าอีในที่สุดก็มาถึงสักที เฮ้ย ให้ตายเถอะ ตั้งแต่นายเข้ามาในห้องเอาแต่ปิดจมูก นี่มันยังไงกัน นายทำแบบนี้ฉันรู้สึกแย่นะ เป็นคนอื่นนะฉันด่ายับไปแล้ว ลาวเฟยยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย ฉันจะ ตาเท่านั่นติดเงินค่าเหล้านายอยู่เท่าไหร่ แต่ฉันคิดว่าปล่อยก็ไปเถอะ ถือว่าทำบุญก็แล้วกันนะ คือฉันไม่ดื่มขอบใจนะ ยี่ นายพูดจาแต๋วแตกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันวะ น่าขนลุกชิบหายว่ะ ช่างเถอะช่างเถอะ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ฉันมีอะไรจะบอกนาย หลังจากที่ฉันวางสายจากนาย ก็รีบให้เหลาเฟยแฮกกล้องวงจรปิดละแวกนี้มา เหลาเฟย นายรีบเอาภาพบนกล้องวงจรปิดให้เจ้าอี้ดูสิ ได้ นายจะหาเฒ่าแก่ลึกลับนั่นไปเพื่ออะไรวะ ดูนะ ตอนนั้นก็ออกจากร้านนายตอน 23:50 กว่าๆก็ออกจากประตูก็เลี้ยวขวาแล้วก็เดินไปโผล่ที่ถนนจวงหลิว ผ่านถนนหัวมาแล้วไปโผล่ทางทิศใต้เลยนะ นั่นมันที่ไหนวะ ทะเลใต้กงมูเลยนะเพื่อน ดึกขนาดนั้นก็เดินเท้า10 กว่ากิโล ไปทะเลใต้กงมู นายเข้าใจหรือยัง ก็ติดค่าเหล้านายเท่าไหร่ ฉันให้นายเอง แล้วพวกเราไม่ต้องตามหาก็แล้วได้ไหมวะ ฟุบ เอ๊ะ เจ้าอี ผู้หญิงคนนี้โดนนายตามใจจนนับวันยิ่งไปกันใหญ่แล้วนะ ฮะ ฟุบ บรึนบรึน ฟิว โอ้ยทำไมฉันรู้สึกว่ายายคนนี้ยิ่งอยู่ยิ่งเหมือนนายเข้าไปทุกทีเลยวะสงสัยเธออยู่กับฉันนานไปหน่อย เราเฟย นายรีบขับรถมาเร็วสิ ขับรถขับรถก็ขับอยู่นี่ไง เราเฟยรถนายมีแอร์ไหมเนี่ย ฉันร้อนจะตายอยู่แล้วนะ ฟุกโอ้ยเลือดหยุดระบรืน ทะเลใต้กรุงมู เอ๊ะ นี่ลุงต้องการอะไรกันแน่ มาแล้วเหรอป่อหนุ่มฉันรอนานตั้งนานเนี่ย ชอบของขวัญไหมล่ะ <laughs> อย่ามัวพูดอ้อมไปอ้อมมาเข้าเรื่องได้แล้ว พ่อหนุ่มความอดทนของนายนี่ต่ำจริงๆใจร้อนจังเลยนะ ฉันไม่ได้ใจร้อนฉันแค่ไม่ชอบให้ใครมาล้อเล่นกับฉันนะ เหรอนายดูตรงนั้นก่อนสิ เอ๊ะ พ่อหนุ่มฉันอยากให้นายไปที่เกาะนั้นแล้วช่วยฉันเอาสิ่งที่ฉันต้องการกลับมา งั้นก็ ขอให้โชคดีนะเพลง เอ๊ะ โธ่เท่าแก คุณบอกฉันหน่อยไม่ได้หรอว่าเกิดอะไรขึ้นฉันไม่เชื่อว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นบนเกาะนั่นหรอกนะ
<laughs> เท่าแก คุณอย่าเป็นแบบนี้ได้ไหม ถ้ามีเรื่องอะไรพวกเราสู้ไปด้วยกันต้องช่วยกันคิดหาทางออกสิ พูด ทำไมคุณต้องแบกมันไว้คนเดียวด้วย เท่าแก เอ๊ะ ฉันพูดกับคุณอยู่นะ คุณช่วยสนใจฉันหน่อยได้ไหม ฉันเคยบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าห้ามรบกวนฉันชงเหล้าน่ะ แต่คุณก็เคยบอกว่าถ้าใช้คำพูดแก้ปัญหาไม่ได้ก็ให้ใช้กำลังแทน ฉันเคยพูดด้วยเหรอ พวกเธอนั่งสินั่งก่อนพวกเรานั่งโต๊ะนี้แหละไม่มีที่อื่นแล้ว หนุ่มๆรีบกินกันหน่อยนะโต๊ะมันไม่พอน่ะวันนี้มีเด็กมาฉลองวันเกิดเดี๋ยวต้องรีบไปดูหนังอีก ผมยังกินไม่เสร็จ โตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วทำไมไม่รู้จักเสียสละให้เด็กบ้างโถวัยรุ่นสมัยเนี้ยโตมาไม่มีมารยาทเลยนะ เด็กๆพวกหนูโตมาอย่าเป็นแบบนี้นะแบบนี้คือคนไม่ดี นี่พ่อหนุ่มพูดขนาดนี้ยังนิ่งได้อีกเหรอ นี่มันเอาเปรียบคนแก่กับเด็กอย่างพวกเราเกินไปแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีโต๊ะว่าง กรุณาไปรอข้างนอกก่อนนะคะ กฎของร้านเราสามารถทานอาหารได้1 ชั่วโมงครึ่ง กรุณาอย่ารบกวนแขกท่านอื่นนะคะ นี่เธอเป็นใคร เป็นแค่พนักงานมายุ่งเรื่องอะไรของพวกเรา ยังมาสั่งให้รออีก กล้ายังมาสั่งพวกเรา ไปเรียกผู้จัดการออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ต่อให้เรียกผู้จัดการมาเขาคงพูดเหมือนกันค่ะ ผู้จัดการของเธอ ถ้าอยู่ก็พูดเหมือนกันเหรอ เป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอก รู้ไหมว่าลูกค้าคือพระเจ้า มีสิทธิ์อะไรมายืนเถียงจอดจอดเธอก็แค่พวกชั้นต่ำ มีสิทธิ์อะไรฮะ คุณ ปัง ฉันกินอิ่มแล้ว จ่ายเงินตรงไหนเหรอ ฉันไม่รู้ทาง ตอนนั้นคุณเป็นคนสอนฉันเองนะ ถ้าใช้คำพูดแก้ไขปัญหาไม่ได้ ก็ให้ใช้กำลัง ฮะ นี่เราสลับร่างกลับมาแล้วเหรอ เฮ้ย ในที่สุดฉันเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฮะ เสี่ยวอี้ รูปโปรไฟล์ตรงนี้เหมือนจะมีปุ่มดำเนินการอยู่ นายดูนี่นะ คลิก เอ๊ะ พริว ฮะ อ้าว นี่เธอทำอะไรเนี่ย อย่าใจร้อนสิ เดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับมาให้ได้เอง คือว่า ฟุบ เลือกภาพนั้นแล้ว ลากลงมาตรงกลาง กดด้านซ้ายคือสลับร่าง กดด้านขวาคือทะลุมิติ เคสโทรศัพท์สองอันนี้ เหมือนทางเข้ากับทางออกของเกาะเลย เคสโทรศัพท์สองอันนี้เหมือนทางเข้าทางออกของเกาะเลย นายว่าบนเกาะนั่นจะมีขุมทรัพย์ไหม ในที่สุด ดูออกยังว่าต้องกดยังไง ฟุบ ติ๊กตอกก๊อก กลับมาหรือยัง วิ่ง เอ๊ะ ว้าว ฮะ อ้าย ยี่หลวน ฮะ เธอสบายใจได้ ฉันไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างเลยนะ แต่ว่าเธอใช้ครีมอะไรบำรุงผิวอะทำไมถึงขาวขนาดนั้น ขาวเหรอ ใช้ครีมอะไรบำรุงผิว ทำไมถึงขาวขนาดนั้น ขาวขาว เธอมั่วพูดเพ้อเจ้ออะไรอีก ช่วยทำตัวดีๆหน่อยได้ไหม ได้ นายขับรถของนายไปเถอะ อย่ามาใส่ใจฉันเลยนะ นี่ เธอบอกพี่หน่อยสิ เดี๋ยวพี่ช่วยจีบเสี่ยวอีให้เธอเอง จริงเหรอคะ ในเมื่อพวกเธอบอกว่าต้องเผชิญหน้าไปด้วยกัน งั้นฉันก็ไม่ปิดบังพวกเธอ พ่อหนุ่มนั่นต้องไปหาสิ่งของบางอย่างบนเกาะ ไม่อย่างนั้น ทุกคนจะมีอันตราย ถ้าอยากไปด้วยก็ได้นะ แต่ว่าต้องเชื่อฟังฉัน พี่หลวนรับหน้าที่ไปซื้อหาแล้วกันนะ ฉันจะเป็นคนเตรียมอุปกรณ์เอง บ่าย 3มาเจอกันที่นี่นะ แล้วฉันล่ะ ให้ฉันทำอะไรล่ะ ไปซื้อของใช้ ร้านสะดวกซื้อ เธอใช้อันนี้ปะ เออ พี่นายอี้ ฉันว่าเราควรไปซื้อของที่เถ้าแก่สั่งให้ซื้อได้แล้วนะ เราอุตส่าห์ได้ใช้เงินตามใจเลยนะ ทำไมเธอโง่แบบนี้ล่ะ มามามาเธออยากได้อะไรเดี๋ยวฉันซื้อให้เอง ใช่ใช่ ให้เขาซื้อแว่นกันแดดอันใหม่ให้เราด้วยดีกว่า <laughs> เอ๊ะ ฟุบ <laughs> ปัง เกรก พี่อี พี่วางมือแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ ให้ผมไปกับพี่ด้วยไหม ไม่ต้องหรอก เรื่องส่วนตัวนะ พี่อี พี่อีได้ของมาแล้วครับ ฮิฮิ ฮะ ดีมาก โอเค เดี๋ยวช่วยยกของลงไปเก็บที่รถด้านล่างให้หน่อยนะ พี่นายอี้ พี่ว่าเถ้าแก่จะแอบหนีพวกเราไปไหมอะ เฮ้ย มือถือกับแว่นของเขา เธอก็เอามาแล้วนี่นา มีอะไรต้องกังวลอีกล่ะ นั่นสิเนอะ เอ๊ะ แย่แล้ว กระเป๋าฉันหายไป การที่พวกเธอต้องการที่จะช่วยเหลือฉันเรื่องเงิน ฉันเอามาแล้ว แต่เวลานี้พวกเธอต้องรักษาร้านนั้นไว้ให้ได้นะ นี่มัน เอ๊ะ ชิ มันกินอะไรเข้าไปวะ ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ กึกกึก ฟิว ของตกหมดแล้วเนี่ย พี่ว่าเถ้าแก่เขาจะ ชินได้แล้วนะ เขาบ้าเลือดแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ วันนั้นฉันกลับมาถึงบ้านก็เห็นเขานั่งอยู่ที่ห้องรับแขก เสื้อผ้าเลอะเทอะไปหมดเลย เนื้อตัวก็มีแต่แผลเต็มไปหมด แม่เลี้ยงฉันมองเขาด้วยสายตาที่เป็นกังวลมาก ฉันไม่คิดมากหรอกนะ ยังไงก็ถือว่าเป็นน้องชายของฉัน แม่เลี้ยงบอกฉันว่าก็โดนพ่อฉันทำร้าย แต่บางด่าก็หยาบคายมาก แล้วก็ยังเอาบุหรี่มาจี้เขาอีกด้วย ฉันบอกเขาว่าจะรับหน้าที่ดูแลเขาให้สักพัก ขอให้เขาอย่ายอมแพ้ จริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้อยากจะพูดเรื่องนี้กับฉันหรอกนะ เพราะว่าพ่อฉันก็เป็นคนบ้าเลือดเหมือนกัน พ่อฉันก็ไม่ได้เป็นคนเอาแต่ใช้กำลังเหมือนเดิม แต่กลายเป็นคนเงียบขรึมและเย็นชา และเขาเป็นคนบีบให้แม่ฉันออกจากบ้านไป นับตั้งแต่วันนั้นฉันก็ไม่ถือว่าเขาเป็นพ่อฉันอีกต่อไป หลังจากวันนั้นเจ้านั่นก็อยู่ที่บ้านนี้มาโดยตลอด พวกเราไม่ได้คุยกันเลย เขาก็ไม่ได้คุยอะไรกับฉัน ฉันก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขาเหมือนกัน จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อฉันกลับมาถึงบ้าน แล้วก็ทะเลาะกับแม่เลี้ยงเรื่องของเขา แม่เลี้ยงร้องไห้อยู่ครึ่งค่อนวัน ค่ำวันนั้นก็เกิดเรื่องขึ้น เจ้าเด็กนั่นจู่ๆก็เอามีดไปแทงพ่อฉันซะเต็มแรงเลย แล้วก็กระโดดหน้าต่างหนีไป วันนั้นฉันออกไปตามหาเขาทั้งวันแต่ก็ไม่เจอ ก็นะ เจ้านั่นน่ะแกล้งคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ได้เจอเขานี่ถือว่าเสียเวลาชีวิตสุดแล้วล่ะ เขาเอามือถือไปตั้ง2เครื่อง ยังไงเดี๋ยวก็กลับมา พาฉันไปที่ห้องสมุดของโรงเรียนพวกเธอหน่อยสิ พวกเราต้องหาทางช่วยเขา โฟ โฟ แบบแบบแบบ โฟ ฟิว ยา ฟุบ งับ เกล็ก ปัง เฮ้ย เอ๊ะ คลืด คลืด งูนั่นหายไปแล้ว เอ๊ะ ติ้ง ความคืบหน้าในการได้รับชิ้นส่วนหินรูน 1/51 ผลลัพธ์ปลดล็อกข้อความในระบบ โคนาตามหาหินรูนชิ้นต่อไป กำลังค้นหาเป้าหมาย ยืนยันสำเร็จแล้ว เยอะจัง มานี่เร็ว ฉันหาเจอแล้ว หาเจอแล้วเหรอ ดูสิ รูปนี้น่ะ แว่นยังอยู่เลยนะ ลายบนแว่นนั้นเป็นแบบเดียวกันเป๊ะเลย นี่มันอะไรอ่ะ ดวงตาที่รอบรู้ไง มันคือองค์กรลึกลับที่พยายามควบคุมโลกน่ะ ดวงตารอบรู้ นั่นเป็นสัญลักษณ์ของพวกเขา คำสอนของพวกเขามีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี พวกเขารู้ดี เกี่ยวกับวิธีที่จะปกป้องความชั่วร้าย ก็คือเชื่อว่าบนโลกนี้มันไม่มีไงล่ะ ทีแรกเจ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องแปลกๆ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า เธอน่าจะได้เจออะไรสนุกๆเข้าแล้วล่ะ เอ๊ะ ถ้าเปรียบเทียบจากแผนที่นี้แล้ว คงน่าจะเดินเท้าไม่เกิน2 ชั่วโมง เก็บของก่อนดีกว่า เพราะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน เจ๊กเจ๊กเจ๊กเอ๊ะอะไรเอ่ยเอ๊ะปัว อ้าเจ๊กเจ๊กเจ๊ก เฮ้อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง เจี๊ยกอ้า เจี๊ยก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  เจี๊ยก เอ๊ะ เฮ้ เจี๊ยกเจี๊ยกมาช่วยกูด้วยเจี๊ยก มาแล้วเจี๊ยกมาทำลายกูเจี๊ยก เฮ้ย เจี๊ยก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 เอาเจ้านั่นไว้นะมันแกล้งฉันดูสิตูดแดงหมดแล้วเนี่ยจะจำมันเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เฮ้ ตึง เจี๊ยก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  เจี๊ยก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  เฮ้ ฟุบ เอ๊ะ <laughs> คุกกี้อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะ พวกแกลองชิมดูสิ อยากชิมกันหรือเปล่านะ เจี๊ยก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 อยากชิมเจี๊ยก เกวก ตกลงกันก่อนนะ ถ้าฉันให้คุกกี้นี่กับพวกแกแล้ว หลังจากนี้ก็ห้ามตามฉันมาอีก ฉันต้องเขวี้ยงคุกกี้นี่ไปให้ไกลๆ ลิงพวกนี้มันจะได้วิ่งตามไปเก็บ อาศัยจังหวะชุลมุนแล้วก็หนีไป แล้วแผนก็จะสำเร็จ